คลิปนี้จะพาเพื่อนๆไปดูฝรั่งครับ ลูกดกมากครับ ไม่รู้ว่าพันธุ์อะไรนะครับ ก็คือถุงหนึ่งมันจะมี3ลูกเลยครับ ถุงละสามลูกเลยครับ ดีผมจะมาห่อ ก็มาเห็นก่อนครับ ดูครับ เนี่ยครับ กิ่งละ3กิ่งละ3เยอะขนาดนี้อาจจะไม่ลูกไม่โตนะครับ นี่ครับ ลูกมันจะไม่โตนะครับ เพราะว่ามันดกมาก พวกกิ่งหนึ่ง3ลูกนะครับ ถ้าเป็น บางคนเขาจะเด็ดออกนะครับ ต้องเด็ดออก อันนี้ผม ไม่เด็ดเอาเล็กลูกเล็กก็ เอาไว้กินเองนะครับ ด้านล่างก็มีครับ คือวันนั้นผมลองราดสารลำไยดูครับ ผมราดสารลำไยไป2ช้อนนะครับ ฝรั่งก็เลยออกลูกเด็บดกมากเลยครับ นะครับ เดิมมันไม่ได้ออก3ลูกอย่างนี้นะครับ มันออกแค่2ลูกเนี่ยครับ รอบนี้3ลูก3ลูกเลยครับ ที่ห่อไว้นี่คือ ติดผลทุกลูกนะครับ ติดผลทุกลูก ใบมันเหลืองๆนะครับ เพราะว่าหน้าแล้งครับ ช่วงนี้หน้าแล้งใบเหลืองครับ นี่ครับที่ห่อไว้นี่ใช่หมดเลยครับ ลูกใหญ่มีไหมดูลูกใหญ่ๆนะครับ คือไม่ทันกินนะครับฝรั่งนี่ไม่ทันกิน เพราะที่บ้านเรามีเด็ก เด็กกินฝรั่งเก่งครับ ตอนนี้ก็ ฝรั่งผมตอนไว้นะครับ ที่บ้านเราตอนนี้มี3ต้นนะครับ นี่ต้นหนึ่งนะครับ อันนี้ก็ซื้อมาครับ อีกต้นหนึ่งผมตอนเองนะครับ อยู่นู่นนะครับ นู่นครับ เดี๋ยวมันจะซูมกล้องให้ดูนะครับ ซูมกล้องให้ดูครับ นี่ครับ อันนี้คือผมตอนเองนะครับ มันก็ใช้ได้เหมือนกันนะครับ แต่ยังไม่ติดลูกครับ นี่นะครับสารลำไยนะครับ ใส่2ช้อนแกงนะครับ ใส่ใน บัวรดน้ำนะครับ ละลายน้ำแล้วก็ฉีด โคนต้นนะครับเอาให้ห่างๆโคนต้นสัก50เซนติเมตรนะครับ ให้ฉีดใกล้มากนะครับ มันจะทำให้ต้นตายได้นะครับ ครับสำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะครับเพื่อนๆเดี๋ยวผมจะไปห่อฝรั่งก่อนนะครับ เพื่อ ไม่ให้แมลงวันทองนะครับ มันมาเจาะนะครับ ถ้ามันมาเจาะมันจะเน่านะครับ มันจะเป็นหนอนข้างในนะครับ ก็กินไม่ได้แล้วนะครับ โอเคครับ คลิปนี้ขอบคุณที่ติดตามและรับชมครับ สวัสดีครับ